คุณผู้ชมคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ จากคลิปที่แล้วนะป้าพรที่ไปสอยกระท้อนมานะคะ ลูกกระท้อนสอยมาก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ คราวนี้เราจะมาทำคลิปที่แล้วทำลองชิมเนาะ มันก็จะมีลูกเสีย แต่คราวนี้ วันนี้เราจะมาทำกระท้อนลอยแก้ว เราก็เลือกลูกกระท้อนมาแล้วยังไม่รู้นะว่าจะเสียหรือเปล่านะคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราปอกก่อน น่าจะไม่เสียอะถ้าเกิดสอยมามันไม่ค่อยจะเสีย แต่ถ้าปล่อยให้ร่วงมันก็จะเสียหมด นะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะทำกระท้อนลอยแก้วนะคะ ก็คือเราก็ปอกป้าพรก็ยังไม่เคยทำนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาทำไปพร้อมๆกับป้าพรเลยก็ได้นะ เพราะว่า <laughs> เราก็ยังไม่เคยทำหรอก แต่ว่ามันเยอะจัดไง เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนักหนา แจกเพื่อนก็น่าจะเหลืออยู่แหละ
มันเป็นเข่งเลยนี่
มาเป็นตะเข่งตะเข่งเลยอะ
มาเป็นละเข่งเลยอะสอยมา พอถ้าทิ้งไว้มันก็หล่นใส่หลังคาทะลุ
คราวนี้เสร็จแล้วเราก็เลยมาทำกระท้อนลอยแก้วไว้กินดีกว่านะ
เน่า
เพราะว่ากระท้อนลอยแก้วมันก็เก็บอยู่ได้นานอยู่นะคะ ก็ลองดูครั้งแรก อย่าไปทำเยอะ เผื่อมันไม่ได้เรื่องนะคะ <laughs> มือใหม่มือใหม่ อ่ะ คราวนี้เสร็จแล้ว เราก็มา ฟ้าบ ผ่าครึ่งเลย คุณผู้ชม ลองดูนะคะ คุณผู้ชมเข้ามานะคะ เพื่อนๆคนท่านใดที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะ ส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเสียไหมเนาะ ว้าว นี่ ไม่เสียคุณผู้ชม ไม่เสียไม่เสียคุณน่ากินมากเลย กระท้อนปุยฝ้ายนะคะ และในกระมังนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นกระมังที่เราเอาน้ำเกลือผสมนะคะ เราปอกเปลือกแล้วเอาไปแช่ในน้ำเกลือ เพื่อที่จะไม่ให้ผิวเขาดำนะคะ แช่ไว้นะคะ แล้วเราก็ ผ่าลูกต่อไป นะคะคุณผู้ชมพอปอกเปลือกแล้วก็คราวนี้ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆนี้เราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคุณผู้ชม ที่นี่เอาเม็ดออก เม็ดอย่างนี้ เอาออก นะคะ แล้วเราก็แช่น้ำไว้ แล้วเราก็เอาเนื้อเขาเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นนี้เราจะหั่นลักษณะไหนก็ได้ จะฝานเป็นแผ่นๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพรจะเอาประมาณชิ้นอย่างนี้ นะคะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ บางคนก็เนี่ยจับมาแล้วก็ฝานฝานฝานอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ แต่ป้าพรจะฝานเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วกัน ก็คือเราจะให้มันเข้าเนื้อเวลาเรา ไปทำลอยแก้วอ่ะ เวลานั้นมันเหมือนมันจะเข้าเนื้อดีกว่านะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคุณผู้ชม ก็ไม่ฟิกนะคะ ใครจะชอบแผ่นเป็นแผ่นๆก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็หั่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แช่น้ำอันนี้ไม่ให้มันดำไว้ เนี่ยส่วนเม็ดเราก็แงะออก บางคนเขาก็ไม่เอาเม็ดนะ แต่ป้าพรชอบมากคือเม็ดมันเนี่ยอร่อยมากอ่ะ ต้องเอา ไม่เอาได้ยังไงล่ะกระท้อนส่วนที่ดีที่สุดคือเม็ด นี่
มันฟูว่ะตรงเม็ดนี่แหละ
เนี่ยใช่ ก็คือเราก็ต้องเอาสิเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะเราหั่นเป็นชิ้นๆหมดแล้วนะคะนี่แช่น้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 10-20 นาที นะคะและระหว่างที่รอแช่น้ำเกลือนะคะเราก็จะไปตั้งน้ำต้มน้ำตาลนะคะไปเดี๋ยวเราไปต้มน้ำตาลกันค่ะเราตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลคิดว่าเราพอดีหวานเราอะนะคะแล้วเติมเกลือไปนิดนึงนะคะให้รสมันกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเดือดแล้วเราลองชิมอีกทีก็ได้ถ้าเกิดหวานน้อยนะคะเราก็เติมน้ำตาลไปอีกได้ค่ะอันนี้ตามใจฉันนะคะไม่มีสูตรอะไรเลย แล้วแต่ว่าเราจะชอบหวานมากหวานน้อยนะคะตอนนี้อย่ารอน้ำตาลเดือดนะคะแล้วเราค่อยนำกระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือนะมาใส่นะคะคุณผู้ชมรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะกระท้อนที่เราแช่น้ำเกลือไว้นี้นะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาด ล้างน้ำเกลือออกนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จับมาใส่อันนี้ก่อนนะคะ บังเอิญถ้วยเล็กนะ ก็เลยจะจับมาใส่อันนี้ก่อน ก็ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเกลือทิ้งล้างน้ำเปล่า คุณผู้ชมคะเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกแล้วนะคะคราวนี้น้ำในหม้อนี่เดือดพอดีนะคะเราจะนำ เดี๋ยวนะกลัวน้ำมันจะหล่นลงไปด้วย ก็มันจะกระเด็นไหมเนาะค่อยๆเอา กระท้อนลงไป นำกระท้อนลงไป นะคะค่อยๆนำกระท้อนลงไปนะคะ ลงไปในน้ำตาลที่เดือดนะคะ ใส่ไปทั้งเม็ดทั้งเนื้ออะไรเนี่ยใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม งานนี้น่าจะเยอะมากเลยเนี่ยกินไม่ไหวแล้ว
แจก
<laughs> ทำแจกเพื่อนๆอีกแล้ว โอ้โหเต็มหม้อเลยค่ะคุณผู้ชม
ใส่
ตอนนี้เสร็จแล้ว
นี่ดีนะใส่ ใส่ซองส่งไปให้ท่านผู้ชมไม่ได้เนี่ย
<laughs> ไอ้จะต้องรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมรอเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ เดือดแล้วนะคะนี่ แต่คราวนี้เดือดแล้วเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเรารอให้เย็นแล้วเราก็จะมาชิมกันนะคะดูสิคะน่ากินไหมดูเม็ดดูเม็ดดูเม็ดให้ท่านผู้ชมดูเม็ดโอ้ย น่ากินมากเลย น้ำใสๆเดี๋ยวเราปิดก่อน แล้วเรารอให้เย็นนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะกระท้อนลอยแก้ว คุณผู้ชมคะ เย็นแล้วนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องมาชิมแล้วค่ะ คุณผู้ชมอันนี้ทำแบบลอยแก้วเลยนะคะ ก็คือเราใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ย แบบนี้เราใส่น้ำแข็งลงไปนะคะคุณผู้ชม นี่ใส่น้ำแข็ง แต่แบบนี้เรา พอลองทำเป็นฟรีซเลยเนี่ย นี่ถ้าใครชอบแข็งๆเนี่ยฟรีซอย่างเงี้ย นะโอ้โหอร่อยแต่ว่าพรก็ชอบนะเป็นฟรีซอ่ะ
จะเป็นวุ้นใช่ไหม
แค่มัน
ชอบแบบวุ้นเกินวุ้น
เกินวุ้นแหละเดี๋ยวสักพักนึงมันถึงจะเป็น
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมคะนี่อ่ะเดี๋ยวลองชิมเลย ชิมน้ำก่อน
ถอนลอยแก้วถอนลอยแก้ว
น้ำก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าปุยฝ้ายนะคุณผู้ชมมันจะไม่มีความเปรี้ยวเยอะนะคะก็คือถ้าเกิดใครชอบแบบเปรี้ยวไม่เยอะนะปุยฝ้ายได้แต่ถ้าเกิดว่าชอบเปรี้ยวๆเลยก็คือมะม่วงกระท้อนที่ลูกเล็กๆหน่อยที่พันธุ์เปรี้ยวๆเนี่ยมันจะเปรี้ยวเยอะกว่านี้นะ ชิมเนื้อ อร่อยคุณผู้ชมเนื้อมันก็ ถ้าเกิดเรากินดิบๆเนื้อมันก็จะออกแข็งๆนะแล้วก็บางทีมันก็อาจจะเปรี้ยวๆฝาดๆนิดๆนะคะแต่เวลาเรามาทำลอยแก้วแล้วไม่มีฝาดเลยนะ คุณผู้ชม อร่อยมากเลย นะร้อนๆอย่างนี้นะ ชื่นใจเลยค่ะคุณผู้ชม เม็ด
ห้ามพูดเดี๋ยวเม็ดเข้าคอ
พูดไม่ได้
เม็ดกระท้อนมันลื่นเวลาอมอย่าพูดเลยอ่ะอันตราย
อร่อยมากคุณผู้ชมนี่ทำครั้งแรกนะป้าพลอยไม่เคยทำเลยนะ ก็ทำครั้งแรกก็ประมาณอย่างเงี้ย เนื้อมันนี่ไม่มีความเปรี้ยวเลยคุณผู้ชม เนื้อมันจะนิ่มนะคะเพราะว่าเราได้ทำการต้มไปกับน้ำเชื่อมเนื้อเคี่ยวมันหน่อย ความเปรี้ยวไม่เหลือเลยเพราะว่าปุยฝ้ายมันเป็นกระท้อนที่ไม่ค่อยเปรี้ยวอยู่แล้ว อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมใครที่ลองซื้อกระท้อนมาสัก 2-3 ลูกก็ได้ซื้อมานะ โลนึงอะ
หาไม่ได้ก็มาที่บ้านนี่
<laughs> อันเนี้ยมันจะอร่อยแบบได้ความเย็นจัดอะใครที่ชอบแบบเย็นๆอะโหสะใจมาก นี่มันแข็งไปหน่อยนึงป้าพรแช่ไว้เนี่ยมันแข็งไปหน่อยเนี่ยถ้าจะให้กินอันนี้ได้ต้องรอละลายแน่เลยเนี่ยเห็นปะ
ถ้าจะทำวุ้นจะต้องแช่
แช่ให้ออกไวกว่านี้ใช่
ไม่นาน สักครึ่งชั่วโมงพอไหม
น่าจะประมาณนั้นอะนี่มันนานแล้วนานเกิน
โอ้นี่มันตั้ง3 ชั่วโมง
<laughs> นานเกินอันเนี้ย <laughs> เนี่ยมันก็จะได้ รออีกหน่อยมันก็จะกินได้ละนี่ ความเข้มข้นการแช่ฟรีซไว้เนี่ยป้าพรว่ามันเข้มข้นมากกว่านะ มันได้ความเข้มข้นมากกว่าใส่ลอยแก้ว เพราะลอยแก้วอันเนี้ยเราใส่น้ำแข็งลงไปเขาจะถูกเนาะนั่นก็ใส่น้ำแข็งลงไปตรงนี้ น้ำแข็งมันละลายเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติจางไปนิดนึง แต่ใครจะไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาฟรีซเนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะคุณผู้ชมความเข้มข้นมันยัง เต็มที่เลยอ่ะคุณผู้ชม สะใจ อร่อยอร่อยคุณผู้ชม ร้อนๆอย่างนี้นะลอยแก้วนะ อร่อย โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ ใครอยากจะลองทำบ้างก็เอาวิธีนี้ไปทำบ้างก็ได้นะคะเพราะพรก็เคยเพิ่งจะทำครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่ยากเนาะ
<laughs> มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ง่ายกว่าแช่อิ่มง่ายกว่านั้นเพราะแช่อิ่มต้องใช้เวลาค้างคืนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามาทำอย่างนี้ไม่ต้องค้างคืนเลยทำเสร็จแป๊บเดียวในเวลาไม่กี่เท่าไหร่เองก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยเพื่อนเพื่อนใหม่อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ เพื่อนเก่าก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย